นี่ครูเอ็กซ์มานั่งรออยู่ตรงนี้ครับนะฮะ แล้วก็ครูเอกครูเอกโดนครูเอกหลอกครับ จริงๆ แล้ววันนี้ครูเอกจะมานัดไว้ตอนหกโมงเย็นนี่หกโมงสิบหกนาทีแล้ว มันยังไม่มา เอามาแล้วครูเอกโอเค ครับผม ไม่เจอมาหลายวันเป็นไงไม่สบาย
ไม่ค่อยสบายครับ
ได้ข่าวว่าไปหาคุณหมอ
ไปตรวจมาแล้วไปตรวจโควิดมาไม่เจอครับ
ไม่เจอโรคโควิด
ไปเจอหมอ ไปกักตัวตั้งครึ่งเดือน
โอ้โหยาครูเอกไม่สบายครับ
ครับครับ
ไปหาหมอ ผมพาไปหาหมอ หมอถามว่าอาการเป็นยังไง ผมบอกหมอไปแล้วว่า บอกว่าอะไรนะกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อย กินอะไรลิ้นก่อยไม่รู้รสเป็นกรดในกระเพาะเบอร์เหม็นเปรี้ยว
เออ ตายซะเลยพี่
อ่ะวันนี้ครูเอกที่ผมนัดครูเอกไว้ ผมจะพามาร้านนี้เลย กับร้านปันสุสาขาชะอำครับผมบรรยากาศเป็นไงฮะสวยงามสวยงามนะฮะวันนี้เรามาดูกันว่า ข้างในมีอะไรทานบ้างเห็นร้านสวยๆแต่มีคนมาบอกผมว่าร้านนี้น้ำปั่นอร่อย
อ่านอ่านไปดู
มีก๋วยเตี๋ยวปลา มีสเต็ก
ครับ มีสเต็กด้วย
มีสเต็ก มีสลัด
ครับ
อยากกินแนวไหนร้านนี้พอมีประมาณนั้น
คนร้านก็เต็มเลย
เออคนในร้านเยอะด้วย คนในร้านกำลังเยอะเลย เราไปสั่งอาหารกันไหมไปเดี๋ยวเราไปสั่งกันเมื่อกี้เราที่เราบอกว่ามีประเภทน้ำ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
มีทั้งอาหารหนักอาหารเบา
อ่า ประเภทน้ำมีหลายอย่างเลยนะครับ เมนูเยอะมาก เลือกดู แล้วก็ประเภทอาหารแบบสเต็กนี่ มีอะไรบ้างคุณเอ็กซ์คุณเอก
ฮะ
สเต็ก
สเต็ก
มีอะไรสลัด
สลัดโลสลัด
อ่า อ่า
ยำข้าว
อ่า
ทานเล่น เป็นไงพี่อาหาร
อะไรเป็นไฟรายเป็นไฟรายเป็นไฟราย
อ๋อ แล้วก็มีน้ำสลัดให้เลือกนะครับ
แล้วก็ อ่า อันนี้ก็เป็นเอออีกหนึ่งเมนูและที่สำคัญครับ ร้านนี้มี นี่เลยทีเด็ดทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวฮะก๋วยเตี๋ยวปลา
Noodle fish
นะ
Noodle fish
วันนี้ภาษาอังกฤษได้ด้วย
โอ้โห เปี้ย
แม่อย่างมาก โอ้โห อ่ะเดี๋ยวนี้คุณเอกกินอะไร
ฮะ
เฮ้ยอยากบอกก่อนร้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งไง
คนละครึ่งไงที่รัฐบาลจ่ายให้ครึ่ง
ผมลงไม่ทันเนี่ย
ทำไมเราไม่ทันอ่ะ
ลงไม่ทันเป็นไม่ทัน
ให้คุณเอกดูสั่งเดี๋ยวเราสั่งเลยในร้านแล้วนะฮะดูบรรยากาศรอบข้างก่อน
บอกที่ร้านอีกรอบหนึงเนี่ย
ร้านอะไรนะ
วันศุกร์สาขาชะอำ
ปัน เออดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศโอ้ยไฟฟ้าจัดแจ่มๆให้ผมแล้วสองสามจานนะ เอาอะไรนี่
สองสามจานเลยสองสามคน
ไม่ใช่แม่ค้าดิ เอาอะไรเออนี่จดมาแล้ว จัดมาเลยนะแม่ค้านี่
ครับ
แม่ค้าน่ารักด้วยร้านนี้ เดี๋ยวเราดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเขาบอกร้านนี้อร่อยมาก
ยอดพี่
เราไปนั่งคอยกันดีกว่า
ครับ
ครับขณะนี้นะฮะอาหารที่เราสั่งนะฮะที่ขึ้นชื่อของร้านนะฮะขึ้นชื่อของร้านมีอะไร
ฮะ
ขึ้นชื่อของร้านคืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวปลา
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับคุณเอกสั่งอะไรฮะ
อ่าเส้นเล็กน้ำใส
เล็กน้ำใส
นะครับ
นะครับของผมสั่งเส้นปลาอ่านี่นี่นี่
อ่า ทำไมถึงเรียกว่าเส้นปลา
ไม่รู้เขาเมนูนี้มาก็อยากลองไง
อ๋อ
อยากลองแล้วก็สั่งเป็นลวกจิ้มลูกชิ้นมาลูกชิ้นปลามา
ครับแล้ว ครับ
แล้วก็ของมือกล้องใส่เป็นต้มยำร้านนี้ไม่ต้องปรุง
มาต้มยำ ไม่ต้องปรุงพี่กิน
กินได้เลย
กินได้เลยครับ
ยอดมาดูกันจัดการจะลวกเอาไว้เนื้อนุ่มมากเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยสุดยอด
เนื้อหรือปลา
เป็นไง
ไม่ต้องเติมเลย
ใช่ป่ะ
แล้วน้ำซุปกลมกล่อมมาก
เข้มข้นอยู่แล้ว นะ
ปลาเนี่ยเด้งดึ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 ง
ยิ่งรุมปองนะครับผม ตัวนี้จิ้มลูกจิ้มมีน้ำจิ้มเรียกจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมใช่ครับอืมน้ำจิ้มสุดยอดลองลองลองใส่แล้วแหละใส่หมดเลยนะน้ำจิ้มยังไงสุดยอดนะใช่ครับเผ็ดนิดนิด
นิดกลมกล่อมกลมกล่อมกลมกล่อม
เอามาแล้วเฮ้ยบรรยากาศของน้ำนี่อันนี้เรียกว่าอะไรนะโอ้โหเรียกชื่อเรียกยากอีกบลูเบอร์รี่สมูทตี้อ่าเป็นไงอ่ะแก้วสวยงาม
อ่า ครับ
นี่จะบอกว่าคุณเอกสั่ง
อืมหวานผสมผสม
นี่
ด้านหน้า ด้านหน้าข้างบน
อ่า
มันมีอะไร แก้วมังกร
เออผมไม่กินเม็ดช่วยเคเม็ดออกด้วยได้ไหมฮะ
ต้องกินเลยพี่งั้นน่ะ
ต้องกินป่ะ
ไม่ต้องแล้วงั้นอ่ะเม็ดมีเยอะอยู่แล้วแก้วมังกรอ่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรเนี่ยองุ่น
แก้วมังกร
แก้วมังกรอะไรอะไรเนี่ย
กีวี
เออกีวีแล้วก็แอปเปิ้ลโอ้มีหลายอย่าง
อ่าอันนี้ไม่ใช่กีวีขัดรองเท้า
เอออีกอย่างเอาก๋วยเตี๋ยวอีกอย่างมาแล้วอุ้ยนี่เส้นใหญ่ต้มยำนี่นี่
ต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้นอุ้ยสีสันสุดยอด นี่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 อ่านี่นี่เรียกว่าอะไรฮะโกโก้อะแม่ค้านี่เรียกอะไรนะโกโก้ลาวา
อันนี้น้ำอะไรนะ โกโก้ลาวาภูเขาไฟ
อ่าเฮ้ยครูเอกครูเอกทำไมนะ
อร่อยสมคำล่ำลือพี่
ไม่เหลือเลยเหรอ
อืมเขาจะได้ล้างชามง่าย
นี่เอาใจเจ้าของร้านมากไปปะเนี่ย
ๆ อร่อยจริงๆพี่ผมบอกเลยจริงๆร้านเนี้ย
นี่รับรับรองความอร่อยได้ดูครูเอกกินครับ
ครับ อืม
หนึ่งร้านเนี่ยน้ำสุขภาพน้ำมะพร้าวปั่น
แล้วปั่นนมสดด้วย
นมสด อ่า นะ
วิปครีม
วิบอะ
วิปวิปครีม
วิบวับวิบวับกันนะ ลองลองลอง
เรียกครีมเทียม
ก็จำไม่ถูก
ไม่ใช่ Coffee-mate อื้อหือ
โอ้โหรสชาติเข้มข้นมาก
ครับ
เนี่ย ลองมาทาน มีอะไรเนี่ยขนม
บิสกิต
บิ นี่มึงรู้จักทุกอย่างเลยนะ
รู้รู้ทุกอย่างผมอะ
รายการอาหารต้องรู้นะ อันนี้เรียกอะไรนะ
เออบิสกิต
บิสบิสกิต
อ่า
อ่า อันเนี้ย
เวเฟอร์
ว้าว
สุดยอดไหม
สุดยอด
ใช่
อันนี้กินได้ไหมเนี่ยใบไม้เนี่ย
ได้
อะไร
ใบชาเขียว
ไม่ได้
นี้ อ่า เครื่องดื่มที่ผมสั่งไปเข้ามาแล้วนะครับ Banana Milk Fresh Banana Milk Fresh
มิลเฟส
อ่า
ชื่อถูกไหมเนี่ย
ถูกเนี่ย
เหรอ
กล้วยหอมนมสด
banana
Milk
milk
แปลว่านม
อ่า
Fresh สดชื่น
นี่ สภาพมึงกินนี่ สุดยอดจริง
สุดยอดพี่โอ๋
เขาเรียกว่าสมกับชื่อร้าน
ใช่
ปันสุขนะปันความสุขที่ได้กิน
นะ
นะ คนมากินแล้วมีความสุขเออ
พิกัดของร้านนะครับ ตั้งอยู่เส้นนี้เขาเรียกว่าถนน
คลองเทียน
ทองเทียน แต่ถ้าตามภาษาชาวบ้านแล้วก็ถนนเส้นหน้าโรงพยาบาล
อ่า
นะครับ
อยู่ก่อนถึงหน้าโรงพยาบาล
อืม
อยู่ถ้าเขาเรียกอะไรโค้งโค้งเฟื่องฟ้า
ถ้ามาจากวงเวียนนะครับ
อ่า
มาจากวงเวียนก็
อ่า
นะครับ
เจอโค้งโค้งเฟื่องฟ้ามา
อยู่ อืมอยู่ขวามือ
อ่า ตรงรูเทิร์นแรกเลย
ใช่ หรือสังเกตง่ายๆอยู่ติดกับอู่ช่างตุ้มเออ
ร้าน เออ นี่ผมมาซ่อม ซ่อมแล้วรถผม
รถเป็นอาการเป็นไงบ้างพี่
ร้านนี้ อาการเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกหลุดเอ้ย
เฮ้ย ไปได้ไปได้
เครื่องสะดุดคอหักสลักหาย
อ่า
หัวเทียนบอดยางแน่แหนบตาย
อ่า
ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
โอ้โห ขายกินเลยวันนี้
เฮ้ยแต่เขาซ่อมได้
ได้ใช่ไหม
ซ่อมได้ช่างตุ้มนี่เก่งมาก
สุดยอดครับแล้วนี่ผมไปซื้อรถมือหนึ่ง
ใคร อ่า
มาราคาหมื่นห้ารถเก๋ง
เนี่ย
รถมือเดียวรถมือเดียว
รถมือเดียว
เออ
เป็นไง
อีกมือจับประตูอยู่นี่อีกมือจับพวงมาลัย
โอ้
สุดยอดหมื่นห้าแล้วโอ้โหราคาเหมือนได้ฟรีพี่
มึงซื้อรถ
ฮะ
ไม่ต้องซื้อดีกว่าเลย
เออ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกา
ถึงหนึ่งหนึ่งทุ่ม
อ่าถึงสิบเก้านาฬิกา
หรือสี่โมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรง
อ่า นะครับ
ปิดวันไหนครับ
ปิดแล้วแต่เจ้าของร้าน
อ๋อ
อยากจะปิดก็ปิด ถ้ามาเจอถ้าถ้ามาเจอร้านปิดประตูลงก็คือไม่ได้ขาย
แต่เปิด เข้าประตูข้าง
เออ ถ้าประตูข้างเข้าไม่ได้แม่ค้าปิดหมด
เปิดทุกวันเปิด
เปิดทุกวันเปิดทุกวันมาได้เลย
ครับ ครับผม
เออใครว่างๆมาร้านนี้แล้วกันบรรยากาศดีนะครับ
ครับ
ไฟสวย แล้วก็ของอร่อย
ครับ
confirm ด้วยของอร่อยมาก
นี่แล้วมี
นี่เรายังไม่ได้สั่งสเต็กพวกนั้นมากินเลยนะเพราะว่าโดนก๋วยเตี๋ยวไปชามเดียวก็แน่นแล้วนะฮะ
ยังยัง แน่น ครับ ตั้งแต่มานี่แม่ค้ายังไม่ได้หยุดมือเลยพี่
เออทำของทำน้ำปั่น
ตัดแมงวันออกมาให้ ทำน้ำปั่นนี่เลยลูกค้ามาเรื่อยๆ
เออ
เอออย่านำร่องให้ผมเลย
อ่ะ โอเค นะ ติดต่อได้เลยครับเบอร์อะไรครับ ศูนย์เก้าศูนย์เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ฮะเก้าแปดสามศูนย์เก้าสี่แปดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์นี้ โทรมาสั่งได้ก่อนใช่ไหมแม่ค้าโทรมาสั่งได้ก่อนใช่ไหมเออ
ถ้าโทรมาก่อนสักสองชั่วโมงครับ
ไม่ขนาดนั้น
มา รับสายตลอดเวลาเออ
เออโทรมาปุ๊บมารับทานได้เลยนะครับ
ครับ
ใครจะ
มาฝากกันไปด้วยกับร้านปันสุขสาขาชะอำ
นะครับมาอีกแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
ขนมปังหน้าน้ำผึ้งอัลมอนด์
เขาเรียกชื่อเต็มๆอะ
ขนมปังน้ำผึ้งกล้วยอัลมอนด์
ขนมปังน้ำผึ้งของหวานมาอีกแล้วฮะ
นี่ก็ไล่จากชั้นล่างไปชั้นบนไง
ตัว ด้านล่างไหม
ขนมปัง
อ่า
น้ำผึ้ง
อ่า
กล้วยอัลมอนด์
อ่า โอเค
ครับ
เอางี้แล้วกัน
อ่า
เราต้องชิมให้ดูก่อนที่เราจะปิดรายการ
คุณพระช่วยอีกแล้ว
คุณปะพูด
คุณพระช่วยกล้วยหลุดแต่ว่าไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
เออ คุณน้ำผึ้งหวานเจี๊ยบ
นะ
น้ำผึ้งหวานเจี๊ยบ
น้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ย
เออเวลากินทำไมต้องแลบลิ้นอ่ะ
ปากห้อยอันนี้คุ้มเลยตั้งแต่หยุดโควิดมาสองเดือน
อร่อยเหรอแล้วก็มีมีมีหลากหลายนะ
มีหลากหลาย
มีหลากหลายมีหลากหลายเมนูมาได้เลย
เอามาฝากมาด้วยกับร้านปันสุขสาขาชะอำ
นะครับ
และผู้สนับสนุนหลักอีกหนึ่งอย่างที่ลืมไม่ได้
ได้ครับ
ครับ
เสื้อสวยๆจากร้านคูปางฮะ
ครับ และตอนนี้มีแบบใหม่ด้วยพี่
อ่าเดี๋ยวจะไปเอานะคูปางนะแบบใหม่ๆนะ
นะ ที่เป็นผ้ามันพิมพ์อ่ะเขาเรียกผ้าพิมพ์ใช่ไหม
เออ เหมือนเสื้อวิ่งนักวิ่ง
เออ
นะครับเดี๋ยวให้เบอร์ร้านคูปางไว้ใครอยากโทรติดต่อนะฮะกับเสื้อร้านคูปาง
ครับผม มาชะอำถ้าไม่ได้มาซื้อเสื้อร้านกุปางแสดงว่ามาไม่ถึงชะอำและถ้าไม่ได้มากินร้านปันสุกนี่แสดงว่ามาไม่ถึงชะอำ
อ่า อ่า รับรองมาอร่อยจริงครับ วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันฮะแล้วคลิปต่อไปเราจะที่ไหนครับ ติดตามต่อไปครับนะครับ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายยอด
หมดแล้ว